ทุกคนตลาดต้นตาลตรงนี้จะเป็นขาหมูสามเหลี่ยมตรงนี้เดินมาจากเซ็นทรัลเดินมาเรื่อยๆถนนมิตรภาพก็ก่อนถึงตลาดต้นตาลจะเห็นขาหมูสามเหลี่ยมพรุ่งนี้จะต้องจัดทุกคนนี่เรามาตลาดต้นตาลเพราะอะไรรู้ไหมเดินมาเพื่อจะเสาะหาที่ที่เราสามารถออนไลน์ไลฟ์สดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือ เค เอฟ ซี จะเปิดทั้งวันทั้งคืนทุกคนจ้ะโอ้บรรยากาศดีมากอากาศเย็นหนาวมีโอ้กับจูตรงนี้ด้วยนะทุกคนเราเคยไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะไปแซบ ไปรีวิวต้องบอกว่าไปถ่ายคลิปเพื่อจะไปลองแซบดูที่สยามกรุงเทพจะมีโอกับจูใช่ไหมเคยไปมาแล้วอยากจะลองสาขานี้อ่ะเขาจะต้อนรับเราไหม ว้ายสาขาแรกในอีสานเหรอเพิ่งเปิดเองเหรอว้ายเพิ่งเปิดยี่สิบแปดพฤศจิกาทุกคนโอ้เพิ่งเปิด เฮ้ยเดี๋ยวต้องติดต่อไปแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้ต้องไปขาหมูสามเหลี่ยมทุกคนจ๋าอยู่ตรงนี้เลยเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากรถไฟก็จะเป็นศาลหลักเมืองเซ็นทรัลแล้วก็เดินมามิตรภาพแต่นะครับโรงแรมพรสามอยู่ตรงไหนเรากำลังตามหาอยู่เขาบอกเป็นโรงแรมที่ one of the best ทุกคนจ๋าไม่ไกลจากแก่นอะไรนะเขาเรียกแก่นแก่นนครเหรอฮะใช่ไหมโรงแรมแก่นนครใช่ไหมเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนแต่คืนนี้เราจะนั่งทำงานที่นี่ตรงถึงเช้าและพรุ่งนี้เราก็จะไปขาหมูบอกไม่อายใครเลยนะเราจะรอกินข้าวขาหมูสามเหลี่ยมเท่านั้นและพรุ่งนี้ถึงจะไปเช็คอินพรสามทุกคนจ๋าเพื่อจะได้แบบใช้เวลาคุ้มค่าวางแผนนะฮะทุกคนดีใจบรรยากาศดีมากๆหนาวจังเลยทุกคนจ๋า ข้างนอกอยู่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่เหมือนกับห้องแอร์ เค เอฟ ซี เลยอุ้ยเขามาเปิดแข่งกันเลยเนาะเบอร์เกอร์คิงกับ เค เอฟ ซี ปกติเขาจะไม่ค่อยชิดกันแบบนี้เท่าไหร่เนาะแต่ก็แอบแฟนใครแฟนมันโอ้กับจูสาขาแรกในอีสานที่ขอนแก่นหรอ พลาดได้ไงเรามาวัดใจกันนะมาลุ้นกันในคลิปต่อๆไปว่าเขาจะต้อนรับ ขับสู่เพียงไหน ใช่ไหมแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้เราต้องไปตลาดต้นตาเอ่อไปขาหมูสามเหลี่ยมให้ได้นะครับทุกคนจ๋าแล้วก็มีเมนูอาหารตามสั่งด้วยนะเนี่ยไปตรงนี้เลยย้อนกลับไปถ้าไปจากตรงนี้ก็จะถึงก่อนเซ็นทรัลทุกคนประมาณเอ่อระหว่างตลาดต้นตาลไปเซ็นทรัลก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย เมตรอะไรประมาณนี้ทุกคนนะครับโอเคไหมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโพสต์ก่อนทุกคนดึกแล้วปะ เราไปชาร์จแบตลบ memory เคลียร์ลบรูปเมื่อกี้ถ่ายถ่ายอยู่มันตัดไปเพราะ mem เต็มอีกแล้วทุกคนจ๋านะครับ นี่ฮะบรรยากาศดีมากเลย นี่ฮะ เค เอฟ ซี ทุกคน มีที่ชาร์จแบตด้วยทุกคนจ๋าเราชอบกินไก่ เค เอฟ ซี อยู่แล้วทุกคนนะฮะ เลิศตลาดต้นตาลครั้งแรกในชีวิตทุกคนที่มาตลาดต้นตาลขอนแก่นจำไม่ได้แล้วค่ะขอนแก่นไปไหนตอนไหนเมื่อก่อนเคยมานานมากสมัยเป็นนักข่าวทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะพรุ่งนี้ที่ออ ขาหมูสามเหลี่ยมชื่อชื่อสะดุดไหม ใช่ไหม ชื่อสะดุดมากเลยทุกคนจำง่ายมากๆเลยทุกคน นะครับอากาศดีมากเนี่ย ต้นตาลกรีนมาร์เก็ตทุกคน นี่ฮะ เค เอฟ ซี นั่งด้านนอกก็ได้ด้านในก็ได้ทุกคน ถนนมิตรภาพเลี้ยวขวาไปชัยภูมิได้ครับทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ เจอกันพรุ่งนี้เช็คอินนะครับที่พรสามทุกคน และก็อย่างที่บอกขาหมู สามเหลี่ยมทุกคน นะฮะส่วนเรื่องกุญแจโรงแรมที่รีสอร์ทที่โรงแรมนครสวรรค์ไม่ยอมคืนค่ากุญแจเรา หนึ่งพัน บาท เรามาลุ้นกันว่าเขาจะคืนกี่โมง หลังจากที่เดือนพฤศจิกาธันวาจะสิ้นปีแล้วผัดบ่ายเบี่ยงมาเรื่อยไม่ยอมคืนโทรทวงแล้วทวงอีกในไลน์ก็บอกจะคืนจะคืนวันนั้นวันนี้วันนั้นวันนี้จนเงียบไปอีกนะครับนี่จะวันที่ ยี่สิบห้า แล้วคริสต์มาสวันนี้แล้วนะพรุ่งนี้วัน Boxing Day แล้วนางยังเงียบไม่คืนนะฮะทั้งๆที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เพิ่งโทรมาบอกว่าจะคืนจะคืนจะคืนแม่นางก็บอกจะคืนจะคืนจะคืนทุกคนฉะนั้นค่ามัดจำกุญแจ หนึ่งพัน ไม่ได้เยอะแต่เราต้องการทำให้ความถูกต้องปรากฏถูกไหมครับเป็นรีสอร์ทที่นครสวรรค์ทุกคนเป็นครั้งแรกในโลกเลยในชีวิตประสบการณ์นะฮะทุกคนของการเดินทางที่ได้เจอแบบนี้ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจ หนึ่งพัน บาททุกคนถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ที่เอามาฝากกันของช่องนี้นอกเหนือจากจะมีแต่เรื่องกินเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นใช่ไหมยังมีความรู้นะฮะในการเป็นการสอนสังคมไงฮะทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้